ครับผมชื่อพัทรพงศ์วิทยาไพภูมินะครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวไมโครเวฟไก่ฝอยนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ที่หนึ่งต้มไก่ให้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการฉีกไก่นะครับ
พริกไทย
ฉีกให้ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอามาทำกับเครื่องนะครับ
มาหมัก นี่
เดี๋ยวเอามาหมักกับเครื่องนะครับ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว
ฝาเขียว ชอบฝาเขียว
แล้วก็มีซ่อฝาเขียว
ผงนัวนิดหน่อย
แล้วก็มีผงนัวนิดหน่อยของเกลือ แล้วจากนั้นก็ทำการคลุกนะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ
เอาไปหมักในตู้เย็น
จากนั้นเอาไปใส่ตู้เย็นสัก 2-3 ชั่วโมง จากนั้นให้เตรียมข้าวเหนียว แล้วก็ใส่น้ำและทำการซาวข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ เมื่อข้าวเหนียวได้ที่แล้วให้ใส่จานแล้วก็ใส่น้ำต่อ แล้วก็ใส่น้ำให้พอดีกับข้าวเหนียว จากนั้นเอามาใส่ไมโครเวฟแล้วปรับเวลาให้ได้ 8 นาที ใช้ความร้อนระดับไฮ 8 นาทีแล้วให้เอาออกมาและทำการกลับข้าวเหนียว
ค่ะ
จากนั้นใส่ในไมโครเวฟอีก 7 นาที ที่นี่ข้าวเหนียวก็เอาไก่ออกมา
ใส่ตู้เย็น ใส่
แล้วก็จากนั้นก็ใส่แป้งทอดกรอบ คลุกให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำมันในกระทะและรอให้ร้อน เมื่อน้ำมันร้อนแล้วให้ใส่ไก่ลงไป เมื่อไก่สุกจนเหลืองแล้ว พักให้สะเด็ดน้ำมันออก จากนั้นก็ตักใส่ถ้วย
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ เอาข้าวเหนียวออกมาจากไมโครเวฟ
พร้อมเสิร์ฟ
ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็พร้อมกินแล้วครับ อร่อยครับยกนิ้วโป้งเลยครับ